ฝากเพื่อนๆกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปสนุกๆของพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผม มาอยู่ที่ Husqvarna นะครับ เอา ตัวแว่นมา เปลี่ยน เลนนะฮะ ที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายของแว่นยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้อเหล็กนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไป ดูข้างในกันนะครับ พอดีอยู่แถวบ้านพอดีเดี๋ยว สัปดาห์นี้จะเตรียมไปขี่ที่ด่านซ้าย enduro นะฮะ ไปเจอกัน
เลนแดงค่ะ
เอา
หรือว่าเลนใสธรรมดา
ของเดิมมันเป็นเลนใสสองชั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ มันต้องกันฝ้าด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เลนประหลอดก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไร
แต่ว่ามันต้องกันฝ้าด้วย
อ่า ถ้างั้นมันจำเป็นต้องเป็นเลนใส ต้องเอาเลนอันเนี้ยมาใส่
อ๋อ อืม
เพราะว่าอันเนี้ยมันจะไม่ไม่กันฝ้า
ไม่กันฝ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแต่เป็นเลนประหลอดดีกว่าเนอะไม่เป็นไรครับ
เลนตลอดใช่ไหมคะ
ใช่
เลนตลอดก็จะ
ประหลอดสีส้มก็ได้
ตัวนี้นะคะ
ใช่ครับ เลนมันเท่าไหร่นะครับ
ตัวนี้สามร้อยแปดสิบค่ะ
แล้วสายล่ะครับ
สายสามสามร้อยแปดสิบเหมือนกัน
อ๋อ มีอะไหล่ครบทุกชิ้น <laughs> ก็ดีนะครับ
เดี๋ยวดูวิธีก่อนตัวทำหา
<laughs> ตอนนี้แว่นเท่าไหร่แล้วอะครับ
ตัวนี้ก็ราคาเดิมค่ะหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ
อ๋อ แล้วถ้าตัวแม่เหล็กอ่ะ
แม่เหล็กตัวนี้จะสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ อันนี้หนึ่งหนึ่งสองเก้าศูนย์
อ๋อ สองเก้าศูนย์
ค่ะ
โอเค
ลูกค้าอยู่ไกลไหม
อยู่ไม่ไกลแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งนี้ผมต้องออกเช้ามืด
เหรอคะอ่าช่วงเย็น
หมดแล้ว มีคนจองเรียบร้อยนะครับ ที่นี่ที่นี่ก็จะไม่ได้ขาย Gas Gas ละ ก็จะขายเชอร์โก้อย่างเดียวแล้วนะครับ เชอร์โก้ก็จองตอนนี้ก็รับรถปีหน้าเลย ดีไซน์ค่อนข้างค่อนข้างสวยเลยครับผมว่า เออเฟี้ยวมากอะ เฟี้ยวมาก ก็น่าจะสูงพอสมควรนะ คล้ายๆ ktm คล้ายๆ Hus เลย จะได้เป็นท่อ เอฟ เอ็ม เอฟ นะฮะ แท้ Gas Gas ก็จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าระบบอะไรมันไม่ซับซ้อนมากนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีแบบ ระบบไฟฟ้าอะไรมามาก อืม โช้คเป็นคายาบ้านะครับ ล้อ Excel สองจังหวะ อันนี้ อี ซี สามร้อย สวยมาก ถังน้ำมันพลาสติกนะครับ น่าจะแบบเบาเลยล่ะ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็เลยไม่อยากจะ จับมาก โช้คหลังเป็นคายาบ้าแบบ ปรับได้ น่าจะ full option เลย ท่อเป็น เอฟ เอ็ม เอฟ ตรงรุ่น Gas Gas นะครับ Power Core สองจุดหนึ่ง ให้ยางมาเป็นมิชลิน ร้อยสี่สิบ เลยนะ มิชลิน enduro Medium โอ้ยางหลังค่อนข้างใหญ่มาก ร้อยสี่สิบ แปดสิบ นะครับ ดูแบบ เต็ม เต็มแบบเต็มมากๆ ร้อยสี่สิบ แปดสิบ ยางหน้าให้มาเป็น เก้าสิบทับเก้าสิบ อืม ค่อนข้าง ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ขออภัยด้วยเพื่อนๆ ผมไม่กล้าจับมาก เพราะว่า คันนี้มีเจ้าของมีคนจองไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จริงๆอยากดูเชอร์โก้ แต่ว่าไม่มี ไม่มีรถให้ดูนะครับ ก็เลย อดดูเลย ที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายของแว่นยี่ห้อเหล็กนะ คือมีอะไหล่ทุกชิ้น ถ้าเกิดว่า ซื้อไปแล้ว เลนเป็นรอยสายยางยืดอะไรเงี้ยครับมาเปลี่ยนที่นี่ได้เลยนะครับ อะไหล่ค่อนข้างจะพร้อมนะฮะ ตอนนี้ไม่ได้ขาย Husqvarna กับ ktm แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นขายเชอร์โก้แทนนะครับแล้วก็ Gas Gas เหลือคันสุดท้าย หมดแล้วไม่มีแล้วนะครับ ก็ ยังพอมี อะไหล่ ktm กับ Husqvarna อยู่อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อยู่แถวสุวินทวงศ์นะใกล้บ้านผมเลย แล้วก็มีโซนสำหรับ service รถเป็นของ ปากโมโตลาดนะครับ มาอยู่ในนี้เลยนะฮะ โอเค ที่นี่เลยมา service รถได้นะฮะ ก็ อุปกรณ์ขับขี่ก็ ก็มีประมาณหนึ่งนะครับไม่เยอะมากนะฮะ นี่มีเสื้อ Off-Road Skill ของอาจารย์อาร์ตด้วยนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นชุดการ์ด Husqvarna Gore-Tex นะครับ สวยเลยนะครับสวยเลย ก็จะหนักๆหน่อยนะครับ โอเคแล้วก็นอกนั้นก็เป็นเสื้อฮู้ด แล้วก็มีเสื้อล็อกสตาร์ด้วยนี่โอ้โห ในตำนานเลยครับจาวิสจาวิส Husqvarna นิมิตใหม่ โอเคอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ครับ แต่ว่าหลักๆคือผมมามาดูตัวแว่นนี้เลย ตัวแว่น ยี่ห้อเหล็ก ครับ อันนี้ใช้มา ใช้มาสัก พักละค่อนข้างดีเลยนะครับอะไหล่หาง่าย ตัวนี้เป็นตัวแม่เหล็กนะครับ เปลี่ยนเลนได้ เปลี่ยนเลนพเลนเป็นแม่เหล็กนะครับ สองพันหนึ่ง ของผมใช้ตัวธรรมดา นะครับเปลี่ยนเลนไม่ได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอ พอดีเอาแว่นมาเปลี่ยนแต่ว่า เขายังคนเปลี่ยนไม่อยู่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเลนเสร็จเขาจะไปส่งให้ที่ ที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในที่นี่มีสนามมีลาน สำหรับฝึกขี่ enduro ด้วย รถ enduro นะครับ นี่มีโซนที่เป็น เป็นหญ้าแล้วก็มีริบบิ้นให้ ให้ฝึกนะ แล้วก็ ข้างในก็จะมี อุปสรรคต่างๆมีเนินมีหินนะครับ อ่า นี่นะฮะช่วงอุปสรรคต่างๆช่วงหินต่างๆเนี่ย ก็จะอยู่ในร่มนะครับ ค่อนข้าง ดีเลยนะฮะพร้อมเลยมียางมีเนิน มีเนินให้ฝึกนะฮะตรงนั้นเป็น พวก แท่งปูนนะครับ มีลายหญ้า นะครับ แล้วก็มีลาย หิน ให้ฝึก ก็ ก็ครบนะแต่ว่าก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ความรู้สึกผมก็คือเหมาะแก่การมาเรียนอะไรต่างๆนะฮะ แต่ถ้าเกิดแบบ จะขี่เอาประสบการณ์ต่างๆเนี่ยผมว่า ก็อาจจะต้อง ไปเข้าป่าเข้าลายจริงๆอ่ะเนาะอันนั้นคือเอาประสบการณ์จริงอันนี้ก็คือมาฝึกมาเรียนได้นะครับ สวัสดีตอนเย็นอีกรอบนึงครับเพื่อนๆวันนี้ ต้องบอกว่ามีความประทับใจกับ การดูแลของ เอ่อเซลล์นะฮะที่ที่ศูนย์ เอ่อ Husqvarna หรือว่า Perfect Riding นะครับ ก็ เอ่อที่นี่เป็นตัวแทนของแว่นยี่ห้อเหล็กอันนี้นะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อเช้าเนาะ เมื่อตอนเย็นผมได้เอาแว่นไป ไปเปลี่ยนเลนส์นะฮะ ก็ เอ่อ เลือกเลนส์สีประหลอดนะครับสีส้มๆนี้มานะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนให้เลยนะ คือตอนแรกอย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่คนเปลี่ยนไม่อยู่เนาะแล้วก็ ผมก็ฝากแว่นไว้แล้วก็กลับมาบ้านเจ้าหน้าที่ก็ ก็อาสาที่จะมาส่งให้ที่บ้านเลยนะครับโอ้สุดยอดมากๆแต่ที่ประทับใจที่สุดคือตอนเปลี่ยนอ่ะ เออปรากฏว่าตรงตรงพลาสติกตรงนี้มันกรอบแล้วมันแตกนะครับ เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนเชือกเส้นใหม่ให้เลยนะครับ เปลี่ยนให้เลย ไม่มีแบบมาคิดตังหรือมางองแงครึ่งราคาหรืออะไรเลยฮะ ดูแลดีมากเปลี่ยนโดยที่แบบ ไม่ต้องร้องขออ่ะคือ แล้วก็ แถมยัง แถม tear off มาให้อีก คือแบบ ประทับใจอ่ะ ก็ วันนี้นะครับผมเสียค่าเปลี่ยนเลนไปสามร้อยแปดสิบนะครับ แค่นี้เองแล้วก็จริงๆสายอันเนี้ยสามร้อยแปดสิบเหมือนกันแต่ว่าทางเซลล์เปลี่ยนให้เลยไม่คิดตังค์ สุดยอดจริงๆครับแล้วก็ Tear Off เนี่ย ให้มาฟรีอีกจริงๆเซลล์บอกว่ามันประมาณสิบอันหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่า ให้ ให้ให้มาฟรี ก็โหประทับใจสุดๆเลยนะฮะ ก็แนะนำนะครับถ้าเกิดใครจะสำหรับสายวิบากนะครับอันนี้เป็นแว่นยี่ห้อ เหล็กของแท้นะครับ ไม่ขึ้นฝ้านะครับ แล้วก็อะไหล่มีทุกชิ้นนะครับสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้เลยที่ Perfect Riding ที่สุวินทวงศ์นะครับหรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้นะครับ ใครที่กำลังมองมองอยู่นะครับผมแนะนำเลยนะครับแว่นรุ่นนี้ ใส่แล้วหล่อมากนะฮะ นี่ แนะนำครับ ใช้มาประมาณสักน่าจะปีหนึ่งได้ละมั้งประทับใจอ่ะ โอเคแล้วไว้พบกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางไปที่ ด่านซ้าย enduro นะฮะจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ